ครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ ผมเพิ่งดูสารคดี Netflix เรื่อง Murder Murder to Mercy นะครับ เป็นเรื่องราวของ ซินดี้บราวน์นะครับเธอ ถูกตัดสินให้เป็น ผู้ ต้องหาฆ่าคนตายนะครับตอนอายุสิบหก เพราะว่า ไปตอนนั้นเธอเธอเป็น ขายตัวนะครับแล้วก็ กำลังถูก ถูกคุกคาม เธอก็เลยฆ่า ฆ่า ฆ่าฆ่าเหยื่อ คนนั้นไปแล้วก็ทำให้เธอติดคุกสิบหกปี สิบ สิบสี่ถึงสิบห้าปีนะครับจากนั้น เธอก็หลุดจากคดีนี้มานะครับผมอยากให้ทุกท่านได้ติดตามชม เราจะเห็นความ เห็นอกเห็นใจ ของทนายความใน ต่างประเทศนะครับเพราะว่าสิ่งที่เธอ เป็นและเธอได้รับเกิดจาก พันธุกรรมเกิดจากพฤติกรรมของครอบครัว แล้วตอนนี้ล่าสุดเธอกลายเป็น หลังจากออกจากคุกแล้วเนี่ยนะครับ เธอกลายเป็นทนายความ นะครับในวัยสามสิบปี สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การทำสารคดีชุดนี้ ถือว่ายาวนานมากนะครับ ผมไม่คิดว่าการทำสารคดีจะละเอียดอ่อนขนาดนี้ ตั้งแต่เธอเข้าไปในคุกจนกระทั่งเธอออกคุก แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เราได้เห็น ความเห็นอกเห็นใจ ความมีเมตตาธรรมของ ทนายความและต่อเพื่อนมนุษย์ จริงๆนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ดู สารคดีเรื่องนี้ครับ Murder to Mercy นะครับ จาก Netflix ครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ